โยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโปง่งที่นี่สถานีบ้านโปง่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโปง่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะ้าขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในทางชลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตสุดปลายทางสถานีเยลาค่ะขอความจรุณาผู้โดยสารทุกท่านตรวจอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้รายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรีสถานีปกากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะ